ท่านสวสมชายแสวงการเนี่ยนะครับยังแสดงความเห็นด้วยกรณีที่เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นแบบรายมาตราครับที่อาคารรัฐสภานายสมชายแสวงการสว ได้กล่าวถึงกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาถูกพาดพิงทางการเมืองนะครับว่าเป็นไดโนเสาร์มีระยะเวลาการทำงานเพียงห้าปีก่อนที่จะสูญพันธุ์ โดยบอกว่าส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์นะครับ โดยเห็นว่าน่ารักดีมองว่ามีไดโนเสาร์จึงมีโลก ซึ่งเป็นธรรมดาของวิวัฒนาการไม่ว่าผู้ใดจะคิดอย่างไรก็ให้ดูที่การกระทำและการทำงานเป็นบทพิสูจน์ในอนาคตก็ให้เป็นเรื่องของการพลั้งเผลอที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตรานั้นส่วนตัวมองว่าเป็นการเดินหน้าที่ถูกที่ถูกทางแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่กระทำได้และสนับสนุนให้เกิดขึ้น ส่วนการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับมองว่า ยังไม่เป็นการปิดช่องทางยังสามารถทำได้เพียงแต่จะต้องผ่านการจัดทำประชามติจากประชาชนทั่วประเทศก่อน ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณในการจัดทำประชามติกว่า สามพัน ล้านบาทเมื่อเทียบกับวัคซีนโควิดแล้วได้มากกว่า ยี่สิบหก ล้านโดสก็ต้องกลับมาคิดดูว่าคุ้มค่าหรือไม่ดังนั้นยังยืนยันว่าส่วนตัวสนับสนุนให้เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบเป็นรายมาตราจะดีกว่าการแก้ไขทั้งฉบับ เนื่องจากหากเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วจะมีหลักประกันใดว่าประเทศไทยจะได้รับรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นหากมองถึงประเด็นปัญหาในจุดใดก็ควรแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตราเฉพาะจุดจะดีกว่าการฆ่าวัวทั้งตัวเพื่อกินเนื้อเฉพาะส่วนครับ
รัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเข้าถูกที่ถูกทางแล้วล่ะ เอ่อแล้วก็เคยพูดกันมาตลอดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรานั้นกระทำได้และผมสนับสนุน ส่วนตัวเคยยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราสามร่างการที่จะทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับก็ยังไม่ไม่ปิดช่องทาง แต่ ต้องไปทำประชามติเสียก่อน อันนั้นถ้าอยากจะทำอีกนะ ผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าประชาชนจะเห็นด้วยหรือไม่แต่เท่าที่เห็นเป็นปัญหาร่วมๆกันเนี่ยผมเชื่อว่ามีสักสองสามประเด็นเองเพราะฉะนั้นทำไมเราจะต้องไป ฆ่าวัวทั้งตัวเพื่อกินเนื้อโดยล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วไปร่างใหม่ ซึ่งไม่มีหลักประกันอะไรเลยว่าจะได้ เนื้อวัวที่ตามที่ต้องการหรือเปล่าแต่ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยการ อยากจะกินเนื้อวัวตรงนี้เรื่องนี้ก็ไปซื้อมาชิ้นเดียวมันก็แก้ปัญหาได้เช่นกันรัฐธรรมนูญก็เหมือนกัน